ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้อยู่ผมจนงเกมเมอร์ทีวีในวันนี้ ซึ่งวันนี้ก็เอามาข้อมูลในเชิงลึก เพราะว่าเกี่ยวข้องกับตลับเกมนะ เพราะว่าน้องๆหลายท่านเนี่ยเคยประสบการณ์จะเล่นเกมประเภท Famicom แบบนี้หรือเปล่านะ อย่างที่ รู้กันอยู่ว่าเคยเอามารีวิวตลับ 150 เกม อันนี้ถ้าใครอยากจะรับชมแปลว่าทำเป็น EP ที่ 1 กับ 2 เนี่ยทำคลิปแปลว่าไอ้พวกเกม Castlevania แปลว่าข้ามไปว่ามันเปลี่ยนลิขสิทธิ์ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเสนอเกมนี้แปลว่าเข้าเรื่องกันดีกว่าพูดถึงตลับเกมของแท้เนี่ย ไอ้ตลับเกมแท้บางทีก็อยากได้ราคาระดับประมาณราคาถูกๆมาจนถึงราคาประมาณค่อนข้างแพงนะ ซึ่ง ไอ้ที่หนักสุดๆคือคอนท่าตลับอันเนี้ย ซึ่งคาดการณ์ว่าสิงหาคมจะมาอัดคลิปนะทำคลิปก็ รออดใจไว้ก่อนสำหรับแฟนเกมแบบเรโทรเกมอะไรประมาณนี้นะ คือว่าวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ ตลับ Famicom ที่มีรูกับไม่มีรูแล้วจะเทียบกันตรงไหนถ้าคุณผู้ชมใครก็เล่นเกม ROV Free Fire PUBG หรือไม่ก็พวกจะเล่นเกมพวก Play 4 Play 5 อะไรประมาณนี้ก็ต้องกราบขออภัยนะ เพราะว่า เกิดไม่ทันนะในคลิปนี้ ซึ่งคนรุ่นใหม่หันมาลองอยากได้ตลับเกม Famicom ของแท้ แบบไหนกันบ้าง คือว่าผมขอยกตัวอย่างอันนี้นะ Family Mahjong อันเนี้ยก็เคย cast เกมไปแล้วนะ cast เกมไป2รอบนะไม่ใช่2รอบแปลว่าขออภัยอาจจะพูดผิดนะ นี่เกมเนี้ยที่อาจจะไม่มีรูนะ คุณผู้ชมใคร เดาได้คอมเมนต์ให้ผมด่วนรบกวนคอมเมนต์นะว่าทายชื่อว่าเกมอะไรนะไม่มีรางวัลให้นะ เพราะว่าผมก็เอามานำเสนอที่เอามาก็อยากไม่ใช่ <laughs> ก็เอามาเกี่ยวข้องกับข้อมูลในเชิงลึกมันเกี่ยวข้องกับเกมยุคเก่าอันนี้ด้วยความเคารพเกมของแท้เนี่ย ตลับของแท้ที่มีค่ายนำโคมาอยู่นะประมาณนี้อย่างไอ้พวกเกมนะเท่าที่เคย cast กันไปบ้างนะคือไม่ต้องใช้ Emulator นะมันคือเกม Family Baseball Stadium อันนี้รุ่นปี 86 อันเนี้ย แล้วก็รองลงมาคือปี 87 ปี 88 และล่าสุด ก็เมื่อวันนั้นก็อัดคลิปไปก็ไม่มีบรรยายเสียงนะ คือว่ารุ่นปี 90 นะ คือว่ารูปทรงจะเปลี่ยนแปลงนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็อาจจะสงสัยกันนะครับว่ามัน ให้ตลับเกมพวกนี้นะ อันนี้ด้วยความเคารพอีกรอบหนึ่งเพราะมันงานกล่องนะ โอ้โหคราวเนี้ย งานกล่องแบบนี้แปลว่าไอ้หน้าปลาของ <coughs> รูปทรงของ ตลับเกมมันก็เปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนนะเนี่ยคุณผู้ชมก็ไม่ได้มารีวิวโอเค เพราะว่าไอ้ตลับเกมอันนี้ทำไมถึงมันเปลี่ยนแปลงดูมันเทียบกับไอ้รุ่นดั้งเดิมเนี่ยคุณผู้ชมใครก็เทียบกันตรงนี้นะ แล้วอาจจะไม่มีรูนะไม่มีรูอันนี้จะมี อยู่ด้านบนนะคุณผู้ชมแล้วก็มัน ไม่มีใครก็สังเกตได้ว่าเวลาจะอยากได้ตลับเกมคือถ้าสมมุติว่าผมไม่ได้อยากได้ไอ้ ตลับเกมอย่างไอ้ Castlevania อยากได้ตลับละเท่าไหร่ อันนี้ก็แพงอะไรประมาณนี้นะซึ่งน้องๆหลายท่านเนี่ยเคยจะเล่นเกมแล้วก็อยากได้ของในขายของออนไลน์ช่วงนี้ก็กระแสโควิดนะโควิดก็ถือได้ว่าจะเล่นเกมก็อย่าเผลอไปกาดปอกนะมิเช่นนั้นแล้วมันจะเกิดแพร่เชื้อก็เป็นได้โอเคมาเข้าเรื่องเกมไม่ได้เข้าเรื่องไอ้โควิด -19 พวกนี้หรอกนะ คือว่า ตลับเกมที่ได้ของวันเดียวแต่ไม่ได้อัดคลิปในลง YouTube สักเท่าไหร่อย่างไอ้ คอนท่าปรับอันนี้นะ ซึ่งเท่าที่เคยมีมาเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวขอหยิบเอาอีกมือดึงเดี๋ยว ลองดูก่อนนะตลับอันนี้เดี๋ยวโฟกัสมันชัดหรือเปล่านะนี่เห็นไหม คือว่าตลับของโคนามิเนี่ยที่เวอร์ชั่นดั้งเดิมนะเวอร์ชันดั้งเดิมก็เป็นของอเมริกา นะของอเมริกาแต่ไม่สามารถจะใส่ รายละเอียดใส่เนื้อเรื่องได้แต่ว่า ของญี่ปุ่นเนี่ย มันจะมีเนื้อเรื่องอยู่นะก็เปิดเกมปุ๊บปรากฏว่ามีเนื้อเรื่อง ของแท้นี่พูดว่านั้นเถอะนะคือว่าคนรุ่นหลังๆเนี่ย มันจะเล่นยากเล่นไม่ผ่านแต่ผมเองก็เล่นผ่านนะคุณผู้ชมนี่สารภาพปงๆเนี่ยกว่าจะอัดลง YouTube ได้ก็ต้องซ้อมหนักๆอะไรประมาณนี้นะ ส่วน ตลับเกมที่ ไม่มีรูเหมือนไอ้ค่ายนำโคพวกนี้นะ โคนามิอันนี้ของแท้นะฮะแปลว่าสปิเกอร์สวยๆนะสภาพดี นะข้างหน้า ข้างหลังนะแต่ป้องกราบขออภัยเพราะอ่านภาษาญี่ปุ่นก็อ่านไม่ออกนะ <laughs> อ่านไม่ออกไปว่ามีโลโก้คำว่าค่ายโคนามิ อะไรประมาณนี้นะอย่างที่ คุณผู้ชมใครก็เคยเล่นเกมอะไรก็ได้ก็รบกวนคอมเมนต์ด่วนว่าเคยประสบการณ์เล่นเกมอะไรกันบ้างอย่างไอ้พวก Bomberman นะ Bomberman ภาค 2 นะก็มาเคยอัดคลิปเล่นเกมเฮฮาอะไรประมาณนี้แปลว่าถ้าใคร พลาดรับชมแบบจะเล่นแบบ two player นะสองคนก็เล่นได้นะอันนี้ด้วยความเคารพ Hudson Soft ค่ายเกมดังๆไปทุกวันนี้มันจะทำเกมหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้า รู้กันอยู่ว่าปี 2012 เนี่ยโดนเทคโอเวอร์ของค่ายโคนามิขายกันไปหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้ขายไปว่าค่ายโคนามิเนี่ยแต่ไอ้ค่ายฮัดสันเนี่ย เขาก็ทำเกมออกมาใน เป็นเกมภาคสุดท้ายของเวอร์ชัน Famicom นะก่อนจะ ย้าย port Game Boy นะย้าย port Game Boy นี่ไล่เรียงคือ Super Famicom PlayStation 1 2 แล้วก็อื่นๆอีกมากมายอาจจะ ขออภัยที่อัดคลิปอยู่แปลว่ามันอาจจะไล่เรียงเครื่องเกมไม่หมดนะ ถ้าขาดเหลืออะไรหากว่าอาจจะข้อมูลตกหล่นอะไรบ้างก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะส่วนไอ้ตลับอันนี้ มันมีรูนะ มันมีรูอยู่ด้านบน มีตลับอันนี้ค่อนข้าง ชัดเจนนะคือว่าตลับเกมอันนี้ก็ชัดเจนมากที่สุดในบรรดาสายเกมในยุค เรโทรสักเท่าไหร่นะซึ่งผมว่าเนี่ยชอบเกมพวกนี้แล้วก็มีเจ้าเครื่องเกม ก็ จะเป็นอย่าง FR102 นะที่เคยรับชมมาแล้วครั้งหนึ่งถ้าใครก็ไม่ได้ดูก็กรุณารีบกลับมาดูคลิปเก่าไว้ข้างล่างนะใครดูไม่ทันนะ เพราะว่าเกม Bomberman ภาค 2 เนี่ย ชอบมากแปลว่าเล่นได้3คนไว้เล่นกับจอยพิเศษหรือไม่ก็จะเล่นอุปกรณ์บางทีใครก็หามาลองเล่นใน Emulator ทั้งระบบ iOS และก็ Android นะ iOS กับ Android ประมาณอย่างที่ผมพูดเอาไว้อย่างที่ระบบโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะหรือไม่ก็อยากจะเล่นในระบบ PC หากว่าหาดาวน์โหลดใน Emulator ก็ได้นะข้างหน้าไปมาดู ข้างหลังนะ คือว่าคุณผู้ชมใครก็สังเกตได้ว่ามันมีโลโก้ Family FF อยู่นะแสงเห็นชัดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเคไม่เป็นไรนะ มันแสงอะไรก็ไม่ได้นะ คือว่าน้องๆหลายๆท่านเนี่ยเคย เกิดทันหรือเปล่าไป ต้องกราบขออภัยที่สิ่งที่ผมก็เกิดไม่ทันเพราะว่ามันเกม รุ่นเก่าๆมันเกมยุค 90 นะเพราะว่ามีตลับเกมอันไหนของแท้คือถ้าสมมติว่าเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยก็ลอง <coughs> คอมเมนต์ทบทวนว่าถ้า ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งที่เคยจะไปเที่ยวสะพานเหล็กครั้งหนึ่งแล้วก็จะ เทรนนะคือว่าถ้าจำไม่ผิดคือในการแลกเปลี่ยนตลับเกมจำนวนกี่เคจะ ถ้าผมก็ขอเดาไม่ผิดคือว่าจำนวนกี่เคเนี่ยคือว่าราคาที่เคต่ำกว่าราคามัน หลายสิบกว่าบาทคือว่าอาทิเช่นก็จะขอปังแค่30หรือไม่ก็50บาทในประมาณนี้หากว่าเคสูงกว่าอันนี้ก็จะแพงก็แล้วแต่ร้านในสมัยก่อนถ้าใครจำได้เนี่ยรบกวนคอมเมนต์ด่วนนะอย่างไอเกม Donkey Kong ภาค3ก็เคยเล่นมาแล้วครั้งหนึ่งไอ Dragon Quest เนี่ย ขออภัยนะก็มันเล่นไม่ค่อยชินกับแนว RPG สักเท่าไหร่ทากอันนี้ประกับเกม Donkey Kong ไม่ใช่ Donkey Kong เมื่อกี้อ่านพูดผิดต้องขออภัยนะคือว่า Dragon Quest ภาค 3 ของค่าย Square นะ ค่าย Square เนี่ยเห็นค่ายเกมแต่ทุกวันนี้เป็นค่าย Square Enix ไปแล้วนะค่าย Enix เพราะว่าแต่ต้องขออภัยที่ผมก็ไม่ได้ชำนาญกับด้านเกม RPG สักเท่าไหร่ถ้าใครหามาลองเล่นได้กำลังดูคลิปกันอยู่ก็ครับก็กำลังจะ หามาลองเล่น กันได้เลยนะหรือไม่ก็เกมอะไรก็ได้ก็มีแต่เกมแบบ เรโทรสักเท่าไหร่นะอย่างที่ย้อนกลับไปถ้าใครก็กอคลิปไว้ก่อนว่ามันมีไอ้ประกับอย่างที่กล่าวมาที่ผมกล่าวมาคือประกับไม่ใช่ประกับเกมแต่เป็นงานกล่องนะมันหาไม่ได้แล้วทุกวันนี้นะคือว่า ไอ้หน้าปลาประกับเกมนะหน้าปลาประกับเกมมันจะเป็นยังไงเพราะว่าคุณผู้ชมบางท่านเนี่ย หลายๆท่านที่เคย อยากได้ประกับเกมพร้อมงานกล่องสวยๆนะ นี่แหละจะมีงานกล่องของแท้นะฮะแล้วก็มีเกมอะไรก็ได้นะถ้าใครเดาได้เม้นด่วนนะใครตอบได้เม้นด่วนก็รบกวนคอมเมนต์นะซึ่ง อย่างที่คุณผู้ชมก็ ใครจะทราบหรือเปล่าว่าประกับเกม Famicom เนี่ย สงสัยว่าอยากได้แปลว่าข้อดีคือว่าจะเอานะแต่ข้อเสียคือมัน ราคามันสูงแล้วก็อาจจะหาได้ยากไปนิดหนึ่งนะคลิปนี้ก็ต้อง จบคลิปไปแล้วก็เอามาคลิปนี้เป็นรูปแบบข้อมูลในเชิงลึกนะหากคุณผู้ชมเนี่ยแปลว่าคุณผู้ชมท่านไหนใครก็ หาสนใจปรับเกมนี้ในอินเทอร์เน็ตหรือไม่ก็หากว่ามีชิ้นสมบัติอะไรก็ได้ก็ อาจจะได้อมยิ้มแล้วก็คิดถึงคืนวันเก่าๆอย่างที่คลิป ปอๆมาที่เคยอัดคลิปเอาไว้นะ ซึ่ง คุณผู้ชมก็ขอหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมนะกันยายนจะเล่นคอนท่าแบบเล่น2คนไปส่วนสิงหาคมแบบเล่นคนเดียวแล้วมันจะ โปรทั้งเกมหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามชมเร็วๆนี้ก็ห้ามพลาดนะ ซึ่งคลิปนี้ก็จบไปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วก็คุณผู้ชมใครก็ เล่นเกมยุคนี้ก็ต้องกราบขออภัยเพราะเกิดไม่ทันกับปรับเกมกับเครื่องเกมสมัยก่อนนะซึ่งคลิปนี้ขอจบไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ